คูณ 81 โอ้โห ไหลต่อไหม ยังไงต่อ ยังไงต่อ มาอีกหรือเปล่า scatter เข้าอีกแล้วทุกคน มาอีกไหม scatter โอเค โอเค ช็อตนี้ได้ 1,400 โอ้โห ทุกคน 1,400
I'm a savage. Yeah. Classy, bougie, ratchet. Yeah. Sassy, moody, nasty. Yeah. Acting stupid. What's happening? Bitch, what's happening?
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องเจ๊เหมียวพาปั่นนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่หน้าเว็บไซต์ RGTOK นะคะ วันนี้เจ๊จะมาเล่นเกมคลีโอพัตรานะทุกคน ก็ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเจด้วยนะคะ วันนี้เจ๊มีทุนมา 300 บาท เจ๊จะ เริ่มซื้อ future ไปเลยนะทุกคน ซื้อ future ไปเลย รู้แล้วรู้รอด ลองหมุนเล่นพนันดูซิ อย่าตกดำนะทุกคน ถ้าตกดำนี่ไม่มีเสร็จเล่นอีกเลยนะ แต่ว่า ถ้ามันตกสีเขาเรียกว่าสีอะไร สีฟ้าๆเนี่ย มันจะเพิ่มตัวคูณไปให้เรา ยังไงคะ มาอีกหรือเปล่า 4 รอบทุกคน คูณ4ไปเลย คูณ4ยังไงล่ะ คูณ4 <laughs> ยังไง <coughs> มา เอ้ย คิว โอ้โห ไหลต่อ ไหลต่อไหม ไหลต่อไหม ยังไง ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ เป็นไง ยังไงคะ โอเค เงียบอยู่ ยังเงียบอยู่ ยังเงียบอยู่ กับ 6 รอบสุดท้ายของเรานะจ๊ะ ยังไง เงียบ โอเค เงียบ เราไม่เป็นไร ยังไงจ๊ะ มา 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 มาหรือเปล่า ยังไง โอเค ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่า ได้ ตกมาไหม โอเค ไหล ไหลต่อ ไหลต่อ ทุกคน ถ้ามันไหลต่อเรื่อยๆ นี่มันจะเพิ่มตัวคูณไปเยอะๆ แล้วมันก็ได้109 บาทแล้วตอนนี้ มา 9 มา ไหลต่อ ไหลต่อ มันต้องเพิ่มตัวคูณให้เรา เยอะๆ เยอะๆ เอาเยอะๆ เอาเยอะๆ ยังไง มาอีกแล้ว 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 ยังไงต่อ เอาเซ <laughs> เอาเซ มาต่ออีกไหม คูณ33แล้วตอนนี้ ป๊าด คูณ37 เอ้า มาอีก โอ้โห ป๊าด ยังไง มาอีก มาอีก คูณ45แล้วทุกคน 9ตกไหม 9ตก วายตกไม่เป็นไร ยังไง 9ตก เรียบร้อยทุกคน โอ้ย สบายกินหมู <laughs> ยังไง ช็อตนี้ 661 บาททุกคน คูณ57 ดูสิ เอาสิ ครั้งต่อไปมันก็ต้องคูณต่อไปเรื่อยๆ อย่างนี้แหละ มาอีกหรือเปล่า ยังไงจ๊ะ ยังไงจ๊ะ ยังไง อย่างเงียบนะ มาอีกสิ มาอีก คิวตก คูณ77แล้วทุกคน คูณ81โอ้โหไหลต่อไหมยังไงต่อยังไงต่อมาอีกหรือเปล่า scatter เข้าอีกแล้วทุกคน มาอีกไหม scatter โอเคโอเคช็อตนี้ได้ 1,400โอ้โหทุกคน 1,400 กับเงินทุน300 บาท <laughs> ยังไง ได้เงินได้กำไรไปแบบเหนาะๆเลย ได้กำไรไป 2,000 ก็เจ๊จะลองกด bet ดูเผื่อมันแตก <laughs> เผื่อมันแตกอีกโอเคกด bet ไปที่20 บาทยังไงยังไงโอเคยังเงียบอยู่ เงียบอยู่ลด bet ไป10 บาทจะตัดเศษไปเรื่อยๆนะ ตัดเศษไปเรื่อยๆแล้วก็เจ๊จะซื้อเพิ่มอีกสักนิดนึงจะมาลองวัดดวงกับ วัดดวงนั่นแหละวัดดวง <laughs> ว่ามันจะยังไงยังไงโอเคตกดำไม่เป็นไร ไม่เป็นไรได้ทุนมาตั้ง อะไรนะ 2,000 ก็ เจ๊ก็จะพอแค่นี้นะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเจด้วยนะจ๊ะ ใครสนใจสมัครเจ๊จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะสำหรับ EP นี้ก็บ๊ายบาย
I'm a savage. Classy, bougie, ratchet. Sassy, moody, nasty. Acting stupid, what's happening? Bitch, what's happening?